ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับอยู่ผมกุ้งดั้มซิ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ เรามาตอนขี้ปูน ตอนดินครับ อ่าเรียกว่าไม่ได้ใต้คลิปเรียกว่า มาตอนอะไรว่าเนาะหัวโกงเต็มมาแล้วเนาะ มายกกับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี รอยสามริบรอยสามริบ วันนี้ได้รับหมอไม้กับบกโล <laughs> เออได้กับบกโลนี่ ไม่ใหญ่อย่างเอนี่แต่ว่าแก้นั่นแหละ สิบโลคนตกวังนี้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้แต่มันกับสิบโลหกโลคน เดี๋ยวปาไปเลยเอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ ไม่ได้ใต้รายวัดมันปื้มบางแล้วรถไม่ก็ ต้องปาเลยรถไม่กันตัวเดียว อันนี้เรียกว่าโอ้กับมันมันบัง ตัวได้มันมันร่วมได้นี่มันเป็นร่วมอยู่ รัว ตัวกาตัวลกได้ ดูอยู่ประนูดูเอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เปิดได้แบบวับเลยนี่ อันนี้เป็นเครื่องรอยอกอากวางไตเงี้ยอาเกียครับคันนี้ มาตอนดินไหนนี่ ตอนดินไหนนี่ครับตอนกี่ปุ่นนี่ เที่ยวละหนึ่งร้อย เที่ยวละหนึ่งร้อยนะครับตอนกี่ปุ่น ของปุ่มกากับกาเตี๋ยวยี่สิบ ได้แต่ยี่สิบบาทกับกาครับ แกนเอาเลย ถึงมาเอกอะ อันนั้นเรียกว่าเราปุ่มมามาถึงนี่ตีร่องนะ ตีร่องจงใบ นี่ตอนไปตามที่บ้านเดียวตั้งพี่ ผมมดได้ตามที่บ้านเดียวครับ อ่า ตามที่บ้านเดียวเดียวละร้อย คุณเลยแต่เลยของผมเดียวยี่สิบบาทนี่กะครับ มาเรื่องวิ่งเล็กตีร่อง พอตีตีห้ากลึงเราเหลือกับเหลืองาน ตีห้ากลึงเหลืองาน เดี๋ยววันนี้ไหวมาว่าเจ้า มาว่าเจ้าคนตกตั้งคืนเลยเลยคืน เนี่ยบอกเพิ่งแรงครับ ไม่รู้ได้ต้นไม้ต่อเดียว อันนี้ก็ตีหนึ่งยี่สิบเลย ตอนนี้เวลาตีหนึ่งยี่สิบ ไม่รู้ว่าที่ได้ต้นไม้วันนี้ เพราะต้นญี่ปุ่นนี่เม็ดเลยละก็ต้นญี่ปุ่นนี่เม็ดก็เนี่ยต้นดินหอดินจากนี้เลยก็กำลังนู้ หัวไม่รู้อยู่แต่ไหนกำลังนู้นนี่ ตอนมาเตะถึงนี่แล้ว ตอนดินแล้ว มาเอกเกนเลยพี่น้องเออเตะอีทิบดู ป้าป้า เรียกว่ามาตีร่องซึ่งตีเจ็ดดังเจ็ดร้อย ครับ นี่ถ้าเป็นต่างวัดนั้น ปันเลือวันนึง ไหนเตรียมจีเรา ตั้งแต่เจอมาได้อาบน้ำหมดเดียวเลยนี่จ้ะ X X C M G X E รอยตรามาบี นั่นแหละไม่ตากัน บอกเขาไปตามานยประโนครับ อันนี้จำเรื่องมาไม่ได้จอเตี้ย โอ้ได้จอดได้จอดกลางขึ้น เป็นกลางกล้าว นี่แหละว่าเราตอนจากตรงนี้นะครับตอนตรงนี้ เนี่ยไปที่ตามแต่เนี้ย เที่ยวละหนึ่งร้อย ครับเดี๋ยวยี่สิบไหนว่าเดี๋ยวยี่สิบครับ ตับแกเดี๋ยวยี่สิบ ลงตีร่องตีร่องยองใบ ตีห้าครึ่งเราตอนเม็ดเลยตีห้าครึ่ง หวานและไม่เอกาเกตเนาะพี่น้องเออ แป๊บเดียวเลยเจ็ดร้อย เดี๋ยวว่าอยู่หลังเดิน การตอนดินนี่ได้ดีตาตามีน อย่างเร็วเหมือนเดิมครับอย่างเร็วเหมือนเดิม เอ็กซ์ เอ็ม เจ นี่เรารอไอ้แมคโครแต่งอันนี้ไอ้เม็ดฝนครับ แต่งกี่ปูนนี่ป่าไปกลางรั้วกำแพงนู้นไอ้เม็ดฝน แล้วก็ตอนเดียวรอดินเอาดินจากตรงนี้แต่ก็ไปเอาดินจากกระลังนู้น เอามาต้มตรงนี้แล้วเอาดินมาต้มปิดปิดรอยกี่ปูนนี่ครับ เอาดินมาต้มปิดกี่ปูนนี้ เดี๋ยวหน้าดินเดี๋ยว ถ้าวิ่งได้นะ ถ้าไม่เปียก แต่ถ้าเละแล้วไม่แน่ใจ แต่ก็เรามีติดวิ่งได้พี่เดี๋ยวว่าครับ ตอนนี้ยกโลก็ยกน้ำเปล่าแล้วรอไปกดแต่อันนี้ก่อน ผมไม่ได้ตาม ที่ว่าตามคนครับ ว่าน้ำมันตรงร้อยลิตรกี่จะมุ่งครับจะมุ่งอะไรต่ออะไรตามอยู่ไม่ใช่ว่าในตามที่ นี่เดี๋ยวคลิปหน้ากับคลิปหน้า เดี๋ยวผมตามได้ว่าจะมุ่งอะไรน้ำมันกิน ต้องร้อยลิตรกี่จะมุ่ง แล้วก็จะมุ่งกี่บาทตามอยู่ เพื่อมีลูกค้า แต่ติดต่อมามั่งประมาณแต่ว่านี่ก็ไม่ไกลว่างอยู่นี่ ผมไปตามคิวอยู่นี่ เร็วร้อยนี่แต่ว่า ตอนนี้เราอยู่ในในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านอ่า ตอกฟ้าหมู่บ้านตอกฟ้าร่อง อยู่อยู่หลังโรงแรมเรือนู่นโรงแรมเรือเห็นไหมเก้าเก้านั่นโรงแรมเรือ อันแรกโรงแรมเรือ ต่อก้าวมาตั้งไอ้หน้าหน้าวัดกวนกันนะครับ ถึงถึงอันโรบินสันนั่นถึงอันโรบินสัน อันโรงแรมเรือ นี่โรงแรมเรือ อันโรบินสันครับ อัน อันโรบินสัน นี่เราอยู่หลังโรบินสันเลย ทีนี้ก็อยากกวนกัน อยู่ในหมู่บ้านตอกว่า ตอกวัดรอง จอดรอก่อนครับให้แม่โก้ทำจมูกก่อนตรงนี้ ก็ได้วิ่งกันแล้ว นี่เรากดไม่ตกเลยเกินป่านนี้เสร็จแล้วตรงนี้ก็เรามาว่าเจ้า โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมา ตามเรื่องน้ำมันแล้วก็เรื่องจมูกกันต่อ กินแต่ได้จมูกแล้วแต่ได้ตามครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบอก ให้ไปกู้น้ำมันก่อนเดี๋ยวก็ยึดก่อนเดี๋ยวก่อยก้าวไปตาม เดี๋ยวไหนตามนี่